สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผม และเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Alien vs Predator นะครับผมในส่วนของ part ที่ 2 กันนะครับผมก็ ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าผมพลาดไปแล้วนะ เพราะว่าเราต้องเล่นเอเลี่ยนก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาเล่นคน แล้วค่อยมาเล่น Predator นะครับผมนี่คือไทม์ไลน์นะครับผม แต่ถามว่าจะเล่นอันไหนก่อนก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเข้าใจ ยากไงถ้าจะเล่นแบบเข้าใจแบบจริง ๆ เลยต้องเล่นเอเลี่ยน แล้วก็มาคนแล้วก็มา Predator นะครับผมนี่จะเป็นไทม์ไลน์ของมันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอตัดไปเลยนะครับผมเพราะว่านี่มันเป็น save checkpoint นะ โอเค โอเคครับมา เราจาก part ที่แล้วเรามาอยู่กันตรงนี้ ใส่เข้าไปปึ๊บ โอเค ประตูเปิด
Good job, rookie. I guess we're even.
ทำงานดีมาก rookie
How's the head? Come on in and grab yourself a pulse rifle, kid.
ถือว่าเรา หายกันนะ โอเคครับผม เขาบอกว่ามีของเล่นใหม่เหรอ คือปืนอะไรนะ Pulse Rifle
What the heck was Weyland Yutani up to down here?
What the heck ด็อกเตอร์เวเลนน่าจะอยู่
It's Xeno Central on this rock, and these bugs don't just pop up unannounced.
ที่นี่เหรอ เหมือนดาวดวงนี้จะเป็น
And I don't even want to think about the hostiles that popped in out of nowhere and took out the mall.
มันจะเป็นศูนย์กลางของพวก เหล่า เอเลี่ยนนะครับผม แล้วก็ ฉันก็ไม่อยากจะคิดเลย
Anyway, listen,
ว่าศัตรูจาก
I think I can control some of the colony's systems from
อะไรก็ไม่รู้ไอ้ศัตรูที่ทำลายยานมาโลประมาณนั้น
Repeat.
Repeat โอเคครับผม
We got power, lighting, ventilation.
ก็นี่คือคอนเนอร์นะ ทีมเราอยู่ในคลับ มีทั้งน้ำ มีทั้งไฟ มีทุกอย่าง โอ้ shit
Guess we woke up the neighbors.
เราต้องไปแล้ว รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังปลุกเพื่อนบ้านเราตื่น ต้องขอกำลังเสริม
Connor, I can give you one man.
ด่วน
He's a little clumsy, but he's a Xeno killer, all right.
โอเค คอนเนอร์ ฉันจะส่งคนไปให้นะ
Proceed to the club and give him some fire support.
เขาอาจจะดูซุ่มซ่าม ไปหน่อยแต่เขาก็เป็นนักฆ่าใน Necromorph
I gotta stay here and get the rooftop sentries back online.
โอเคครับ ผม
Give 'em hell, rookie.
ขอให้นรกคุ้มครอง โอ้โห สุดยอด แปลแทบไม่ทัน ทำไมมันไวจังวะเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้นะครับผม เหมือนกับว่าทีมคอนเนอร์อยู่ในคลับ และเราก็เหมือนทีมคอนเนอร์จะเจอปัญหาอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชม แล้วก็ เจ้า ตากิล่าเนี่ยจะส่งให้เราไปช่วยนะครับผม ไปเป็น support ให้ทีมเขา แล้วก็เหมือนตากิล่าจะอยู่ที่นี่นะ เพราะว่า เขาอาจจะต้องขึ้นไปบนอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย rooftop ขึ้นไปบนตึกอะเพื่อจะไป
I need to work on this.
ซ่อมสัญญาณอะไรสัก
Stop more Xenos dropping by.
อย่าง
Get out of here.
โอเค ไปได้แล้ว โอ้โห มันมีการไล่ด้วยเว้ย อยู่เฉยๆ มีการไล่ด้วย แต่ตอนนี้เราได้ของเล่นใหม่มาแล้วคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้ เอ้ย อย่าเพิ่งปิดดิ เอ้ย ได้ยังไงอะ โอ้ยอดเก็บกระสุนเลยปะโถเอ้ย มา งานงอกแล้วคุณผู้ชม กระสุนเรามี3นัดเอง เอ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ของเล่นใหม่มา ของเล่นใหม่มา เอาสิครับ ผมมีของเล่นใหม่แล้ว ผมมีปืนกลน่ะ คุณเอเลี่ยนคุณจะเอายังไง แต่ถ้าเป็นของจริงมันจะรอดเหรอ อยู่คนเดียวแล้วออกมาเจอเอเลี่ยนอย่างเงี้ย โอเคครับผม เราต้องไป support ให้ตากิล่า ปิดเสียงเพลงที อย่างตืด
Where are they coming from?
พวกมันมาจากไหนกันวะเนี่ย รีบๆปิดสิ ตึง เอาอะ
Get in there and help them.
ไปช่วยเขา ก็ไปช่วยอยู่นี่ไงตากิล่าสั่งจังฮะ โอเคครับผมมีปลดล็อก achievement ด้วยแฮะ นี่เรามาแล้วเรามาแล้วเราใส่ตืด เดี๋ยวหยิบปืนกลเลย โอเค ขึ้นมาแล้ว ผมอาจจะแปลไม่ค่อยทันนะ รู้สึกว่ามันไปไวมากเลยอะ
I've lost their readings.
โอเคครับผม
Connor, do you read?
ฉันขาดการติดต่อคอน เนอร์
The rookie is in the vicinity.
ได้ยินไหม ก็ ลูกี้อยู่ใกล้ๆเราเอ้ย
Rookie, they got the music off, so they must be near.
ลูกี้อยู่ใกล้ๆคุณ
Check the next floor.
ลูกี้เหมือนดูเหมือนว่า ผมจะบอกว่าเป็นเด็กใหม่แล้วกันนะ เด็กใหม่ดูเหมือน ว่าเขาเพิ่งกำลังปิดเพลง เขาน่าจะอยู่ใกล้ๆนะครับผมเมื่อกี้นี้ แล้วก็บอกว่าให้ไปเช็คในส่วนของชั้น2 โอเค โอ้โห มีโปรแกรมแบบนี้เลยเหรอบาร์ แต่คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะเจอศึกหนักแล้วนะคุณผู้ชม เจอทั้ง Predator เจอทั้งเอเลี่ยนเลย อันนี้อาจจะเป็นรังเอเลี่ยนนะ แต่ว่าการกระทำแบบนี้มันเป็น
Head to the elevator.
ของ Predator ชัดๆเลย
I've marked it on your HUD.
โอเค ใจเย็นๆดิ หู ขอสำรวจก่อนได้ไหมอ่ะ อันนี้ไงเห็นไหม สำรวจเจอของ โถโถโถ มีกระสุนให้เราเก็บไหมเนี่ย เราพลาดการเก็บกระสุนไปแล้วอ่ะ เราจะงานงอกแน่ๆเลย เติมกระสุนก่อน โอ้โห มีตัวเลขบอกด้วย อย่างเฟี้ยว โอเคครับผม ขึ้นไป มาแล้ว กดที่เปิดไฟฉาย
What is that? Some kind of nest?
นั่นอะไรนั่นน่ะ มีรังเป็น ไปหมด
Must be some new breed of Xeno.
มันอาจจะต้องเป็นสายพันธุ์ใหม่ แน่ๆเลย
Private Gibson here. I'm on my way to the rookie.
พลทหารกิฟสัน นี่พลทหารกิฟสันนะครับผม
It was a slaughterhouse in there.
ต้องออกมาจากที่นั่น ที่นั่นมันเหมือนโรงเชือด
I'm coming up on the elevator now.
อ้าว เอา แล้ว ฉันกำลังขึ้นลิฟต์ไปตอนนี้
Watch those shadows, rookie. The Prime will be there soon.
ระวัง สัตว์ร้ายในเงามืดด้วยนะ เด็กใหม่
Almost there.
ใกล้ถึงแล้ว
Hold up.
เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะมีกองทหารของเรามานะครับผม กิฟสัน
Gibson.
กิฟสัน
Shh.
ชิด
The Xeno must have ripped those
รู้สึกว่าเหมือนเอเลี่ยนมันน่าจะตัด
Crap! The elevator's down!
เชือกจาก ลิฟต์นะโอเค ครับผมลิฟต์กำลัง
I'll try to reroute the power.
ตกอ่ะ เราพยายามกำลังกู้แบบพลังงานอยู่ จะกู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห กู้พลังงานอะไรเรา เพลงมาเลย
Multiple signals.
โอ้โห ฉันพบการเคลื่อนไหวหลายจุดเลย เวรกรรม แล้ว
Hold on, rookie!
เดี๋ยวนะลูกกี้ อะไรวะเนี่ย กด F ใช้ระเบิดไฟเหรอ สัญญาณเรามาเพียบเลย เอ้ย อยู่นี่ไง เอาดิ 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 เอาดิ
I'm working on an exit.
Stay alive.
ฉันกำลังหาทางออกให้โอ้โหเพียบเลยเว้ยเฮ้ย กระสุนแล้วหมดแล้วกระสุนแล้วหมดแล้วนั่นก็อีกตัวหนึ่ง อย่ามานะอย่ามานะเขาบอกให้กดเมาส์3เมาส์3กดยังไงวะ อย่านะอย่านะ โอ้ยอยู่นี่ไง โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย โอ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า เหยียบพิษอีก ไม่ได้เหยียบพิษเขาเรียกว่าเหยียบอะไรนะ เหยียบกรดเหยียบกรด โอ้โหมาถึง part นี้เจอหนักจัดเต็มเลยเว้ย ไม่ตายด้วย ต้องรอลิฟต์นะเหมือนกับว่า เจ้าตากิล่าจะ ทำอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้กระสุนหมด โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น โอเคได้กระสุนแล้วคุณผู้ชม116นัด โอเครู้สึกว่าเอเลี่ยนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มาแล้ว เอาดิเอาดิ ตายยากตายเย็นจังฮะ ก็ปืนนี้นะครับผมมีความสามารถพิเศษคือยิง grenade launcher ได้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูมุมขวาล่างนะ แต่เรายังไม่อยากใช้เลย อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น จะไปไหนฮะ ข้าคือนักล่า ข้าคือนักล่าเอเลี่ยน ไม่ไหวจะทนแล้วนะเว้ย ไม่โดนอีก โอเคเรียบร้อย
I've hacked an elevator. Get in, and I'll take you out of there.
โอเคครับผม กำลังใจแฮกต้องรออีกเหรอเนี่ย ต้องรอลิฟต์เหรอต้องรอลิฟต์โอเคนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วเข้าไป
Sheila!
ตากิล่านี่ Echo Team โอเคครับผมเราขัดการติดต่อจากกิฟสัน
Gibson's down, Echo Team.
กิฟสันน่าจะตายหมด แล้ว
Send a rookie your way.
Echo Team ฉันจะส่ง
Take good care of him. He's had a rough ride.
คนของฉันไปให้แล้ว
Tequila.
ก็
I'll treat him like my kid brother.
ช่วยดูด้วยนะเขาอาจจะซุ่มซ่ามหน่อยก็ไอทีม Echo ก็บอกว่าแน่นอนฉันจะดูแลเขาเหมือน น้องชายของฉันเลยเดี๋ยวก็รู้ ว่าใครดูแลใครเราเป็นพระเอกนะเว้ย กดอีเปิด มาแล้ว
Welcome to base camp, rookie.
ยินดีต้อนรับ
You had yourself quite a party back there.
เด็กใหม่ ได้ยินว่าที่นั่นเป็น ปาร์ตี้เหรอ
Glad you made it.
โอเคก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าที่นั่นเป็นปาร์ตี้เหรอก็แน่นอนดิปาร์ตี้เราอยู่คนเดียวอะ สวัสดีพลทหาร ปิดประตู
We're locking this corridor down.
โอเคครับผมปิดประตูแล้วก็เขาสั่งให้เราขึ้นไปข้างบน
Head upstairs.
เราก็จะขึ้นไปข้างบน
Suck it up, kid. You'll live.
ฮ่าฮ่า ฮ่า
Come with me, rookie. We're needed upstairs.
โอเคครับผมนี่โอเคนี่ ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคตอนนี้ปิดระบบหมดแล้วการเอเลี่ยนแต่ตอนนี้หากระสุนก่อน กระสุนเรามีน้อยเหลือเกิน นี่กระสุนไหมเอาไม่ใช่กระสุนอีก กระสุนกระสุนจะเอากระสุน
I've got readings.
And got feeling ยิงไปเลยยิงยิงยิงโอ้โหตรงนี้ก็มีเอเลี่ยนนะเนี่ยพระเจ้าจอร์จเถอะเฮ้ยนี่ไงกระสุน
Why'd they just give up like that?
เก็บไม่ ได้แฮะ ทำไมพวกมันถึงยอม แพ้ง่ายขนาดนั้นน่ะ
They're testing the perimeter, Private.
พวกมันจะทดสอบอะไรเราหรือเปล่า
What happened to the lights?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับไฟอ่ะ
They cut the power.
เอ้ยมันพวกมันตัด power มีการเคลื่อนที่ พวกมันใกล้จะมาถึงประตูแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผม พวกมันกำลังเข้ามาในประตู โอเค
Sentry 1 is down.
นี่ไงเห็นไหมเราต้องลง ไปด้วย
Find the command laptop. Get it back online.
เรา ต้องทำให้ไอ้ป้อมปืนที่อยู่ข้างหน้าประตูกลับคืนมานะครับผมโอเคมานี่
This is it, man. This is it.
และคนนั้นไปไหนวะนั่นน่ะ กด เรียบร้อย โอเคใช้ได้แล้วอุ้ย นี่แน่ มาดิมาดิ มันไปไหนวะเนี่ยอย่างไวอะ โอ้ชิต แจ็คสัน โนแลน โอ้โหฉันคิดว่าเหลือเราสองคนแล้วแหละที่นี่ เฮ้ยระวังเอเลี่ยน part นี้ดุเดือดเว้ย
You hear that?
มันไวอ่ะมันไวอ่ะดูดิคุณผู้ชมดูดิดูดิมันจะยิงยังไงวะเนี่ย
It's in the open.
นี่แน่ใช้ปืนพกดีกว่า โดนจนได้ เอาดิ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 
It's down! Reloading!
This is Tequila.
ใจเย็นใจเย็น
You reading me, rookie?
นี่เตกิล่า ได้ยินไหมลูกี้
Hang in there. Charlie team's headed your way.
ชาลีทีมกำลังมุ่งหน้ามาหาเราครับผม
Hear that?
ก็บอกพวกเขาให้รีบมาเร็วๆด้วยนะ โอ้ชิต โอเคครับผมรู้สึกว่าจะมีอีกทีมหนึ่งจะมุ่งหน้ามาหาเรานะคุณผู้ชม
Swapping out.
นี่ปืนพก ปืนพกยิงแบบ3นัด
It's here! It's here!
นี่แน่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 เนี่ยเขาบอกให้กดเมาส์3เมาส์3กดตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตาหน้าต้องไปนี่ซะแล้ว เอ้าตายเฉย เวรกรรมเหลือเราคนเดียวแล้วคุณผู้ชม บรรลัยและ อุ้ย ได้ยินเสียงอยู่นะ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้อีกกระสุน ไปทางไหนวะเนี่ย ไม่มีสัญ
Through that.
โอเคครับคุณผู้ชมมาเรา มาต่อกันเลยฉันไม่อยากเชื่อเลย
Charlie team's en route.
ว่าเราจะรอดออกมาได้
They may need support. Get to the barricade.
ทีมชาลี ต้องการความ support นะผมก็เหมือนกับว่าต้องการไอ้นี่นะ โอ้พูดเหน่อไปเลย ก็เมื่อ กี้นี้ครับผมที่มัน
Don't relax just yet, Marines.
ไอ้นี่นะก็คือเราทำไอ้คนนี้ตายนะคุณผู้ชมเนี่ย ก็คือไอ้คนนี้ห้ามตายนะครับผม เมื่อกี้นี้ก็กลายเป็นบั๊กนะ โอเค เข้าใจง่าย โอ้
Charlie team.
นี่ชาลีทีม
Which rear echelon motherfucker ordered us to retreat into a dead end?
โอ้โถเอ้ยมันติดอะ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันรอดมาทางนี้ได้นะ รอดมาเลยเพื่อน อ้าว ไม่เหลือ รีบปีนเร็ว รีบปีนนะบัดนาว เรียบร้อย โดนจิ้มไป งานงอกแล้ว งานงอกแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เรามีเพื่อนกับมีป้อมปืนหนึ่งป้อม โอ้โห เอเลี่ยนมาเป็นฝูง ค่อยๆยิงครับผม กระสุนเราจะหมด What the hell เกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ย มาดิ โอ้โห มันมาเรื่อยๆปะเนี่ย ดูดิ เกาะกันมา เป็นแถบ
I'm jacking into the systems there.
ฉันกำลังเจาะระบบที่นั่นอยู่ โอเคครับผม รีบเจาะเลย น่าจะเป็นตากิล่าพูดนะ โอเค เรามีเพื่อน เรามีเพื่อน นี่แน่ นี่แน่ ไม่น่าจะไหวเนี่ย
I'm in.
โอเค ประตูเปิด
Opening the door. Get out, rookie, run!
โอเคครับผม ออกมา ลูกี้
Head to your objective marker.
เด็ก ใหม่ ฉันจะส่งพิกัดใหม่ไปให้ โอเค พิกัดใหม่น่าจะตรงนี้แหละคุณผู้ชม
Down the tunnel. The elevator's on your left.
โอเคครับผม ลงไปที่อุโมงค์ ก็อุโมงค์ที่ว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม แล้วเขาบอกว่าน่าจะเจอลิฟต์ ก็เนี่ยแหละลิฟต์อยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม อย่านะเว้ย ทำไมมันไม่ตายอ่ะ โอเค มันไม่ตายแต่เราตายคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่ผมตายมา5 รอบนะ
This is Tequila. All Marines, regroup and retreat.
ตากิล่า นี่ตากิล่านะครับผม ก็ รวม พลทหารนะ
Everybody, get back to the dropship blockade point.
บอกว่า ให้เรากลับมาที่จุด checkpoint นะครับ ผม
This place is going.
ที่นี่มันนรกเกินไปแล้ว
Rookie, the sewer system runs underneath the entire colony.
ลูกี้นายต้องลง ไปที่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรทางใต้น้ำเห รอ
Follow the sewer tunnels back to the garage.
แล้วก็นี่ไง ถึงจะกลับมาที่
Do it, Marine.
กาลาด โอเค ครับผม
You can wash the shit off in orbit.
โอเค เมื่อกี้นี้ผมตายไป5รอบไปนะคุณผู้ชม ก็คือเราห้ามอยู่ใกล้เอเลี่ยนเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราฆ่าเอเลี่ยนใกล้ๆเนี่ย เหมือนกับว่าเขาทำแบบออกมาดีนะ ก็คือเลือดของเอเลี่ยนมันเป็นกรดใช่ไหม คือเราโดนครั้งเดียวก็คือจะ one hit kill เลยนะ โอเคมา อยู่ในนี้ก็น่าจะไม่รอดแฮะ ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดี อ้าวซ้ายทางตันต้องไปขวาแล้ว โอเคครับผม เหมือนเราจะเจอประเด็นนี่ไง ห้ามอยู่ใกล้นะคุณผู้ชม ต้องยิงแบบไกลๆ ห้ามให้มันเข้ามาประชิดตัวด้วย ถ้ามันมาชิดตัวเราต้องกดไอ้นี่นะครับผม กดชิป เพื่อเราจะป้องกันการโจมตีของมันนะ ห้ามฆ่ามันอยู่ระยะใกล้นะ ไม่งั้นเราตาย วัน hit kill ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเล่นแล้วตาย เล่นแล้วตาย นึกว่าเกมบั๊ก มาอีกแล้ว ก็ part นี้ดุเดือดเหมือนกันนะเนี่ย มาเลยเจ้าเอเลี่ยน นี่แน่ ยิงหัวระเบิดไปซะ อุ้ย โผล่มาไม่ซุ้มไม่เสียง ตกใจหมด โอเคแล้ว
Got company. Run!
เขาบอกให้เราวิ่งนะครับผม run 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 เพื่อชีวิต มันรันยังไงอะ
Keep moving. There's an elevator out at the other end of the sewers.
วิ่งมาจะเจอ ไอ้นี่เหรอ
Just keep coming.
โอ้ยไม่สู้ครับ ไม่สู้ครับ เขาบอกให้เราวิ่ง
Get out of there!
ไปอยู่ครับ ไปอยู่
Run!
run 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 เอ้ย ลูกี้ ลูกี้ เรียบร้อย โอเคครับผม ผมว่าน่าจะเป็นด่านต่อไปแล้วแหละคุณผู้ชมก็จบ part แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอเค